สวัสดีค่ะทุกคน แก้วมังกร แก้วมังกรกำลังงามจ้าทุกคน ป๊าด ปาด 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 งามมากๆ เลยค่ะ ดูลูกของเขานะคะ สวยงามมากจ้ะทุกคน ว้าว มีตั้งหลายแก้วมังกร ป๊าด เยอะมากค่ะทุกคน แก้วมังกรมีตั้งหลายลูก แก้วมังกรงามๆ เท่านี้ก่อนค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ